ช่อง Sanonoi Story ขอเสนอนิทานเรื่อง ผัวจอมปลอม เมื่อนานมาแล้ว มีหญิงสติไม่ดี แต่ร่ำรวยมาก พ่อแม่ของเขานั้นตั้งใจจะหาคู่ให้ลูกสาว เพื่อจะปัดการเลี้ยงดูตนเอง ให้ลูกได้มีผัว บ้านของเขาร่ำรวย มีทรัพย์สินสมบัติมากมาย พร้อมที่ทาง เป็นคนที่รวยที่สุดในหมู่บ้าน ลูกเขานั้น เธอมีชื่อว่าไข่น้ำ นางสาวไข่น้ำนั้น เป็นหญิงสติไม่ดี ไม่เต็มบาท แต่ก็พูดจารู้เรื่อง วันนี้พ่อแม่ประกาศหาคู่ พร้อมทั้งจะยกสมบัติให้กับคนที่จะมาเป็นสามีลูกสาว ก็ได้มีชายมากมาย มาเพื่อจะหวังสมบัติ แต่ก็ไม่มีใครที่จะคิดจริงจังกับนางไข่น้ำเลย วันนี้พ่อแม่ก็ได้ให้คนไปตีฆ้องร้องป่าว ยังบ้านเมืองอื่น ว่าตนเองและสามีต้องการหาคู่ให้ลูกสาวที่สติไม่ดี หากลูกสาวถูกใจผู้ใดที่จะเอามาเป็นผัว ผู้นั้นก็จะได้สมบัติของเธอทั้งหมด และก็ได้มีชายมากมาย ทั้งคนร่ำรวยและคนจน แม่ก็ได้มีกฎว่า หากผู้ใดที่รวยมาก เขาไม่ต้องการให้ลูกได้มาเป็นผัว เพราะกลัวจะทำงานเลี้ยงลูกไม่เป็น แต่ก็ได้มีคนจนมามากมาย เพราะหวังจะได้สมบัติ ผ่านไปกี่คนต่อกี่คน ก็ทนอารมณ์ของหญิงสติไม่ดีไม่ได้ จนมีชายคนหนึ่ง แต่งกายเสื้อผ้าขาดขาด กางเกงเก่าๆ เดินมาเท้าเปล่า แล้วก็ได้บอกว่า ตนเองต้องการมาเป็นคู่ครองของนางไข่น้ำ พ่อแม่ก็ได้มองตั้งแต่หัวจรดเท้า ชายคนนี้ดูท่าลูกสาวตนเองนั้นคงไม่สนใจอย่างแน่ แค่แต่งตัวแล้วก็ไม่ผ่าน พอชายคนดังกล่าวนั้นได้ยินพ่อแม่เธอแล้วก็เดินหันหลังจากไป แต่ยังไม่ทันก้าวขาออกจากบ้านเธอ นางสาวไข่น้ำก็ตะโกนเรียก นาย นายคนนั้น จะไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้เลย ข้ายังไม่ตัดสินใจเลย จะรีบไปไหน พ่อแม่ก็แปลกใจ ลูกสาวไข่น้ำไม่เคยคุยกับใคร ไม่มีใครที่จะได้คุยและได้ยินเสียงเธอเลย จนเธอนั้นมาตะโกนเรียกชายคนนี้ เขาก็แค่แต่งตัวดูกระจอก แล้วทำไมลูกสาวถึงเรียกให้หยุดก่อน แม่ก็ได้ถาม แล้วสะกิดแขนลูกสาวไข่น้ำ นี่ ลูก โธ่ สติไม่ดี แล้วยังเลือกสามีที่ลำบากยากจนอีก ช่างน่าสงสารจริงๆ นางสาวไข่น้ำนั้นก็ได้โต้ตอบกับแม่ แม่ ไข่น้ำสติไม่ดี ไข่น้ำไม่รู้เรื่องไม่รู้ภาษา ไข่น้ำจะอยู่กับใครได้เนาะ แม่ของเธอก็ตกใจ พอได้ยินเสียงลูกโต้ตอบ เหมือนคนพูดจารู้เรื่อง และแล้ว เธอก็ได้เลือกชายคนดังกล่าว เขามีชื่อว่านายจอม นายจอมนั้นตั้งใจจะมาเลือกคู่ และตั้งใจใส่เสื้อผ้าขาดขาด ไม่ใส่รองเท้า แต่งตัวมอมแมมสกปรก คนก็ต่างดูถูกเขา มองจากหัวจรดเท้า พูดจาเหยียดหยาม และแล้วในที่สุดนั้น เธอก็เลือกชายคนนี้เป็นสามี และเขาก็ได้รับนางสาวไข่น้ำไปอยู่ด้วย พ่อแม่ของเธอก็ได้พูดว่า พ่อแม่ไม่ให้ไปอยู่ไกลดอก สมบัติของลูกทั้งหมด ลูกจงเอาไป ดูแลมันให้ดี แล้วก็ได้บอกนายจอมไปว่า นายจอม ข้าเป็นพ่อแม่ ต่อให้ลูกข้าจะสติไม่ดี ข้าก็รัก และไม่อยากให้ลูกไปไหนไกลดอก เจ้าจงปลูกเรือนใกล้ๆบ้านข้า ที่ด้านป่าฝั่งโน้น เพราะว่านาแปลงนี้ และที่ดินทั้งหมด ด้านโน้น ข้ายกให้ลูกสาวไปหมดแล้ว นายจอมนั้นก็ได้ให้ชาวบ้านไปช่วยยกเรือนหลังโตให้กับตนเองและไข่น้ำ ทั้งคู่ก็อยู่กินกัน นายจอมมีความอดทนสูงมาก ที่ทนความสติไม่ดีของนางไข่น้ำได้ จนเอาเธออยู่ อาการที่บ้าๆสติไม่ดีของเธอนั้น ก็เริ่มดีขึ้น ชายคนนี้ใช้ความรักเพื่อรักษาหญิงสติไม่ดี ที่เป็นคนรักของตนเอง จนเธอนั้นมีอาการดีขึ้น แล้วก็หายดีในเวลาต่อมา เมื่อพ่อแม่ของเธอรู้ข่าว ก็รีบมาหาลูกสาวที่บ้าน แล้วก็รีบให้ลูกกลับไปอยู่บ้านตนเอง บอกให้เลิกกับสามี ลูกสาวไข่น้ำก็ได้บอกพ่อแม่ไปว่า จะให้หนูเลิกทำไมจ๊ะ ผัวหนูเป็นคนรักษาจนหาย จู่ๆพ่อแม่จะมาให้หนูทิ้งเขา แล้วให้มาอยู่กับพ่อแม่ หนูสติไม่ดี พ่อแม่รู้ว่าหนูป่วย แล้วยังจะให้หนูหาผัว อยู่กับคนอื่น ที่ไม่รู้จัก จนเขานั้นรักหนู และดูแลหนูเป็นอย่างดี พ่อแม่ยังจะให้หนูทิ้งเขาอีกหรือจ๊ะ พ่อแม่เขานั้นก็พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อจะเอาสมบัติคืน จากนายจอมและลูกสาว เพราะเห็นว่าลูกตนเองนั้น หายบ้าสติไม่ดีแล้ว นายจอมก็ได้รู้ว่าผู้เป็นพ่อแม่ต้องการให้เธอเลิกกับตนเอง และต้องการสมบัติคืน เขาก็ได้บอกเมียไปว่า ไข่น้ำเอ๋ย พี่คนยากจน เจ้ากลับไปอยู่กับแม่เถิด แล้วนำสมบัติกลับคืนไปด้วย พี่เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อแม่ ที่จู่ๆลูกสาวนั้น มาได้ผัวจนๆแบบนี้ พี่จอม พูดอย่างนี้ได้ยังไงล่ะพี่ พี่รักษาฉันจนหาย ดูแลฉันอย่างดี ต่อให้พี่จนแค่ไหน ฉันก็ไม่เคยรังเกียจพี่เลยนะ งั้นเราเอาสมบัติทั้งหมดไปคืนพ่อแม่กันเถอะ เราขอแค่ที่นาหนึ่งแปลง ไว้ทำอยู่ทำกิน และบ้านหลังนี้ก็พอนะพี่ เมื่อนายจอมได้ยินเมียพูดจบ ตัวเขานั้นก็ปลื้มในใจ ที่ได้เมียเป็นผู้ที่คนอื่นว่าหญิงคนนี้สติไม่ดี แต่เธอนั้นมีจิตใจที่ดีมาก แถมยังไม่เคยคดโกง ไม่เคยเอาเปรียบใครแม้แต่พ่อแม่ ทั้งคู่ก็ได้พากันเอาสมบัติไปคืนพ่อแม่ เมื่อพ่อแม่รับคืนไปแล้ว ก็ไม่เคยกลับมาหาทั้งสองอีกเลย แถมพ่อแม่ของเขานั้น ยังใช้เงินทิ้งๆขว้างๆ แถมยังเล่นการพนันไม่ดีอีกต่างหาก เงินสมบัติของตนเอง ที่นำไปคืนให้ ก็เอาไปเข้าบ่อนจนหมดตัว สองผัวเมีย นายจอมและนางไข่น้ำ ก็ได้ช่วยกันทำมาหากิน จนวันหนึ่ง นายจอมบอกเมียว่า วันนี้จะพากลับไปบ้านตนเอง ให้นางไข่น้ำไปด้วย ทั้งคู่ก็ได้เตรียมตัวเพื่อไปบ้านนายจอม แล้วก็ได้เดินทางเป็นระยะเวลาหนึ่งวัน พอไปถึง นายจอมก็บอกไข่น้ำว่า นั่งเล่นรอก่อนนะ เดี๋ยวพี่มา พี่จอม แล้วพี่ให้ฉันมานั่งบ้านใครล่ะพี่ หลังใหญ่โต เดี๋ยวเจ้าของเขาก็มาไล่หรอกพี่ ดูสิ บ้านสวยงาม มีพื้นที่บริเวณมากมาย แถมมีบ่าวรับใช้อีกด้วย เอาเป็นว่าเจ้านั่งรอพี่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ นายจอมก็ได้หายไปครู่หนึ่ง ต่อมาไม่นานก็เดินออกมาแต่งกายดูดี เสื้อผ้าสะอาดสะอ้าน ผมเผ้าดูสะอาดตา เมียก็ได้ถามผัวไปว่า โอ้ พี่จอม หล่อเชียว แล้วพี่อาบน้ำจากไหนมาละจ๊ะ ดูดีนะเนี่ย ปะ ไข่น้ำ เข้าบ้านกัน นายจอมก็ได้จับมือเธอ เดินเข้าไปในบ้านหลังที่ใหญ่โต เธอก็ตกใจอย่างมาก ที่จริงแล้วนั้น นายจอมเป็นลูกเศรษฐี คนร่ำรวย แต่ตัวเขานั้นแค่ต้องการจะดูว่าแม่หญิงคนใดที่จะมาเป็นเมียกับตนเอง ต้องไม่หวังในตัวตนและสมบัติที่มี และแล้วหญิงคนนั้นก็คือไข่น้ำ เขาก็ได้พาเธอไปหาพ่อแม่ พ่อแม่เขานั้นก็ชอบและถูกใจเธอเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้รู้ตั้งแต่แรกว่า ลูกของตนเองนั้นไปรักหญิงสติไม่ดีคนหนึ่ง ที่พ่อแม่ประกาศหาคู่ เขาก็ได้คิดว่าต้องเป็นเธอคนนี้อย่างแน่นอน ไข่น้ำก็ได้คุยกับนายจอมว่า พี่จอม ทำไมพี่ไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะจ๊ะ ว่าพี่ไม่ใช่คนลำบากยากจนอะไร แต่กลายเป็นเศรษฐีคนรวยอีกซะงั้น ปล่อยให้พ่อแม่คนอื่นๆดูถูกไปอีก ทั้งสองก็ต่างเปิดเผยความจริงซึ่งกันและกัน ว่าที่จริงแล้วนั้น ตัวเธอเองไม่ใช่คนสติไม่ดีแต่อย่างใด แต่ด้วยความที่พ่อแม่นั้นชอบจับเธอไปหาคู่ อยากให้เธอมีสามี เธอก็เลยแกล้งสติไม่ดี แล้วก็ได้รู้ว่า มีชายชื่อว่านายจอมรักเธอ โดยไม่หวังสิ่งใดเลย ทั้งคู่ก็กอดกัน แล้วก็พากันกลับบ้านตนเอง พอตกค่ำ พ่อแม่ของนางไข่น้ำก็ได้มาหาลูกสาว แล้วก็ได้มาขอเงิน ถามลูกว่ามีเงินไหม ทวงบุญคุณที่เคยเลี้ยงมา เธอนั้นก็ได้ตอบพ่อแม่ไปว่า มีเพียงไม่เท่าไหร่ แล้วก็ให้เงินมาหนึ่งถุง พร้อมกับทองหนึ่งเส้น ต่อมาไม่นาน พ่อแม่ของเธอก็กลับมาอีกครั้ง แล้วก็ได้มาขอเงินเธออีก นางไข่น้ำก็ได้บอกพ่อแม่ไปว่า ทำไมพ่อแม่ไม่เอาสมบัติไปขายละจ๊ะ สมบัติมีตั้งมากมาย หนูก็เคยให้พ่อแม่ไปแล้วนี่จ๊ะ ลำพังหนูกับผัว ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมาจากไหน ครั้งก่อน พ่อแม่มาขอคืนที่ทางสมบัติต่างๆ หนูกับพี่จอมก็ให้คืนไปหมดแล้ว แล้วทำไมพ่อแม่ถึงมาขอเงินอยู่ละจ๊ะ เงินไปไหนหมด พ่อแม่ก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่กล้าพูดความจริง ว่าเอาเงินไปเล่นการพนันหมด เสียผู้เสียคนจนหมดตัว ไม่เหลือแม้กระทั่งบ้าน แถมยังเป็นหนี้สิน หนีมาหาเธอที่นี่ พ่อไข่น้ำรู้ความจริงทั้งหมด เธอก็ได้บอกพ่อแม่ว่า พ่อจ๊ะแม่จ๊ะ เอาอย่างนี้ หนูจะปลูกบ้านให้หนึ่งหลัง แต่ไม่ได้ใหญ่โต และไม่มีทาสรับใช้ให้นะจ๊ะ พ่อแม่จะดูแลตัวเอง และหนูจะให้เงินก้อนหนึ่ง เพื่อให้พ่อแม่ได้อยู่กินสบาย แต่จงอย่าเอาไปเล่นการพนันอีก หากหมดแล้ว หนูไม่รู้จะเอามาจากไหนให้อีก เธอก็ได้ทำตามคำพูดทุกอย่าง ปลูกบ้านให้พ่อแม่หนึ่งหลัง ไม่ใหญ่มาก แล้วก็ให้ที่อีกหนึ่งแปลง ให้เขาได้หาอยู่หากิน แต่พ่อแม่นั้นก็ได้นำไปเล่นอีก จนเอาที่เอาทางไปขาย แล้วก็มาขอลูกอีกครั้ง ครั้งนี้สองผัวเมียเลยพูดกับพ่อแม่ว่า รอบนี้จะช่วยอีกเพียงหนึ่งครั้ง ยกที่แห่งนี้ให้ทั้งหมด พร้อมทั้งบ้านทั้งคู่ สองคนจะไปอยู่ที่อื่น และพ่อแม่ก็จะไม่รู้ว่าตนอยู่ที่ใด นอกจากตนเองจะเป็นคนมาหา แล้วถ้าเกิดทำอีก ทั้งคู่ก็จะไม่ช่วยอีกต่อไปแล้ว และแล้วสองผัวเมียก็ได้ย้ายไปอยู่บ้านนายจอม บ้านเขานั้นมีเพียบพร้อม นายจอมเป็นคนร่ำรวยมาก แต่แค่ปลอมตัวเป็นคนจน เพราะกลัวว่ามีคนจะหวังสมบัติของตนเอง แต่เมื่อได้นางไข่น้ำเป็นเมียแล้ว ทั้งคู่ก็ได้รักกัน อยู่กินกันอย่างมีความสุข และแล้วต่อมา ทั้งคู่ก็ได้เที่ยวมาหาพ่อแม่ของไข่น้ำ แต่ไม่ให้พ่อแม่รู้เลยว่า ตนเองอยู่ที่ใด เวลาไปทุกครั้ง ก็จะนำข้าวปลาอาหาร ของฝากมากมาย และมีเงินจำนวนหนึ่ง แต่จะไม่ให้พ่อแม่เธอไปหาที่บ้าน เพราะกลัวว่าท่านทั้งคู่นั้น จะทำผิดซ้ำอีก ตนก็ได้บอกไปว่า พ่อจ๋าแม่จ๋า ไข่น้ำไม่ได้เห็นแก่ตัวนะจ๊ะ แต่หนูไม่ต้องการให้พ่อแม่ทำผิดซ้ำอีก เพราะการเล่นพนันเป็นสิ่งไม่ดี ทำให้คนหมดตัวได้ และมีนิสัยที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนจากคนดีกลายเป็นคนเลวได้เลยนะจ๊ะ ตั้งแต่นั้นมา เธอก็อยู่กินกับสามี คือนายจอม กันอย่างมีความสุขตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ นี่เป็นเพียงนิทานที่แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ขอทุกท่านจงใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ ฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์ ให้ช่อง Sanonoi Story ได้มีกำลังใจทำนิทานดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ